สวัสดีจ้าเพื่อนจ๋ามาทานก๋วยเตี๋ยวกุ้งกับปูเป้นะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวกุ้งหมูบด แซ่บ แซ่บมาก อืม นี่ พริก แซ่บ เป้กินแบบนี้จริงๆแหละ มันก็เป็นบางอารมณ์ เป็นคนที่กินรสจัด รสจัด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  จัดจ้าน ว้าว น้ำซุปน้ำซุปนัว ยังไงก็อร่อย จุ้ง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  หวาน อืม แซ่บนัว น้ำซุปอร่อยเนาะ น้ำซุปอร่อยอะไรก็อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก๋วยเตี๋ยวกระทะ เอ้ยมาชิม มาชิมละกันกับปูเป้ นัว นัว หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูสับ อืม อืมเยอะเลย มีแอบ ชอบผักอ่ะ อิ่มแซ่บ แซ่บหลาย ประโยชน์ล้นหลาม อิ่ม อืมอืมอืม ไปกินตะเกียบไปหรอกัน ใจ ลืมจุ้งน่ารัก จุ้ง